เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้บอกเขาไปหน่อย
คือเราก็คือ
อ๋อไม่
เห็นรถค่ะทุกคนเราเห็นรถ132แล้วก็วิ่งกันสะบัดมากคือทำไมเราต้องมาตอนนี้ทำไมคะทำไม
มาก
คือกูว่าจะหยิบกล้องขึ้นมาแล้วจะแบบส่งคนเดียวเขาวิ่งไปแล้วกูแบบ
คือบันไดมันแค่เนี้ย
เราไม่ได้หันมามองเพื่อนด้วยเนาะวิ่ง
ทัน
แล้วนี่ลังท้ายอยู่อะ เต้ยที่อยู่ข้างหลังอะ วิ่งนำนี่ไปแล้ว
เออ
ว่า
แกเลิศนะเราเป็นพวงอย่างนี้เลย
ไม่ถ้าเราเอามาห้อยตรงนี้
ใช่อยู่ตรงนี้ไง
หรอ
ใช่แต่ว่าเสื้อเราต้องใส่แบบนี้นะ
เดี๋ยวนะ น้องเขียว
เราต้องใส่แบบเหน็บเข้าในเหน็บว่าสั่นภาษายังนี่
เหน็บ
มา
จะบอกว่าตัวเท่านี้ค่ะต้องตัวเท่านี้อย่างนี้เลย
ใช่มันตัวเท่านี้อ่ะ
ใช่มันจะได้เห็น
ใช่จะได้เด่นต้องตัวใช่
ใส่ไปเลย
หรือไม่ถ้าตัวเล็กก็ต้องสีแบบซาบ
สีนี้ไม่ได้สีนี้อาจจะอ่อนไปนิดนึงหรือ
สีนี้ กับสีแดง
สีนี้มันพาสเทลเกิน
ถ้าใส่เสื้อสีดำมันก็เด็ดอยู่นะ
เด่น
แต่เสื้อดำไงเราเสื้อดำ
ใช่ สองคนนี้ทำอะไรอ่ะ
คือเมื่อกี้เดินไปเลยไม่
<laughs>
ก็มอง
ถ้าไม่ดังเขาวิ่งนะคะ
คำ แต่เรามีเงิน
บอกลองนั่ง
ใช่นี่ก็ใช้
ใช่
หรือ
เก้าอี้มันแบบ
ไม่ค่ะ ปึ้ง
<laughs>
เข้ามาห้องดีนักใช่ไหม ปึ้ง
ซึ่งมีคนเดียวที่จะทำแบบนี้ด้วย
ถูก
ทุก
โมโหได้
มันไม่มีใครแย่งหรอ
แล้วคืออันนี้เป็นสีเหลือง
ส้ม
อ๋อสีส้มโอ้โอ
โอ้สายตาไปกันหมดไปกันใหญ่ละ
เหลืองนะคะ
<laughs> นานๆมาทีเมกาเราไม่ได้มาบ่อยนะ
เออเราไม่ได้มาหอยเราไม่ได้มา
เราไม่ได้มาบ่อยนะ
สีนี้สี
อุ้ยแต่นี้ว่าโดมเขียว
แบบ
ใช่โดมเขียว
ปุ๊บ
ใช่โดม
เหมาะกว่า
ใช่ไหมไปกันใหญ่ไม่มีใครห้ามใครแล้วตอนนี้
ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้
โอ
เขียว้ส้ม
มันมีอยู่สองใบเท่านั้นนะคะ
ม่วง
ไม่มองให้มันรู้ไป
มาเศร้าเลยเหรอ
มันมีอยู่แค่สองใบนะคะคือถ้าไม่เอาก็ไม่มีแล้ว
อาจจะ
หน้าแดงเลยอ่ะเขินหน้าเขียว
<laughs>
ให้ทุกคนคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนะคะ
ว่าเราควรซื้อหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่อ๋อคอมเมนต์ที่มีไลค์มากที่สุด
นะคะ
ควรซื้อ
โอ้ควรซื้ออ๋อโอเคเลยถ้างั้น
อ๋อโอเค คนบ้าคุยคนเดียวไปกันใหญ่เราไม่รู้ว่าจะซื้อดีหรือเปล่าอ่ะ
เราไม่รู้เหมือนกัน
ซื้อเลยมันเหมาะมาก
ซื้อเลยค่ะ
มันเหมาะมากคือมันเลือกโดม
ถูกมันเรียกว่าโดมซื้อ
หรอ
ใช่มันโดมเนี่ยอันนี้ก็โต้
สิโดมโดมอย่างเงี้ยเลย โอ้ซื้อฉันฉันคือของเธอแล้วอย่างนี้เลย
มันเรียกแล้วอะคือเนี่ยกูเห็นชื่อแล้วนะ
วาย
มันสลักชื่อแล้วค่ะ
นี่โต้นี่โดมนะ
วายแรงมากสัมผัสคลื่นให้หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ก็
โอ้โห
<laughs>
คืนนี้น่ากลัวนะคะเนี่ย
เมื่อกี้ขายว่ามันตะโกนชื่อปิมมากยีหน้าเหมือนปิมตอนเด็กเลยเห็นไหมคะ อันนี้มันไม่เหมือนมึงอ่ะอันนี้
อ่ะลองทำหน้าแบบนี้
ใช่ลองทำได้
ทำหน้าแบบนี้
ไม่เอารูปตอนเด็กมาเทียบเหมือนเลยก็มันตะโกนว่าเป็นมึงมาก ปิมปิมปิมหูฟังเนี่ยมึงใส่อย่างงี้นี่เวลานอนอ่ะ
โอ้โห
นี่กางเกงที่ดีมากแต่ว่าใส่ไม่เป็น
เราชอบมากเราชอบเห็นเพื่อนเสียเงินค่ะ
พันกว่าเลยนะ
มันจะมีเสื้อตัวไหนที่หน้าเหมือนมึงตอนเด็กอีกไม่มีแล้ว
ก็ทุกคนหนุ่มมาก
ซื้อเลย
มันไม่มีเสื้ออะไรที่เกิดมาเพื่อมึงแล้วอันเนี้ย
ก็คือซื้อตัวเดียวแล้วจบเลย
คือเห็นนะ
ร้านนี้ได้จ้างคุณหรือไม่
ไปข้างหลังทุกคนงงแล้ว
ไม่ได้ค่าสปอนสักบาทหนึ่งเลยเราชอบที่เพื่อนเสียเงินนะคะ
เลิศเลย
อืม เนี่ยทางการตลาด
เต้ย390เองนะ
แล้วเมื่อไหร่คนนี้จะเสียตังค์
ซื้อบ้างไหมคะ
คนนี้เหลืออยู่990ในบัญชี
ตัวแรกนี่ไง
ไหน
นี่
ไว้
มันยังไง
ตะโกนออกมาเป็นชื่อมุกทอง
มุกทอง
ไม่มีเงินแล้วค่ะ
มันใส่ได้หลายแบบนะมูขายยาวแบบนี้
โอ้โห ยาวเกินเอา
<laughs>
ไม่ กางเกงเอวสูงค่ะแบบพัมกินยืนค่ะปึ้ง กางเกงพัมกิน
มุกแต่ว่าถ้าไม่ได้แค่ข้าวเดือนเดียวเองมุก
ข้าวเดือนเดียว เราจะเป็นการลดน้ำหนัก IF แล้ว
แค่
IF ไง
ก็
IF ที่ไม่ต้องกินอะไร
ได้ของ
IF 24
เลย ทั้งบัญชีอยู่ที่ตัวเดียว
ทับศูนย์
ทับศูนย์
24 ทับศูนย์
โอ้
อีกแล้ว
ไม่ว่าเหมาะกับโตมาก
ไว้มีในห้องแล้วนะคะเป็นปลาฉลามแบบนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะ
ไม่ ก็ต้องตัวใหญ่ขึ้นสิ
โอ้
โห
เลย
คือเอาจริงนะบ้านจะเป็นอควาเรียมอยู่แล้วตอนเนี้ย
ใช่ เหมาะกับโตมากเลยนะ
ว้าย
ติดหัวเป็นเครื่องหัว
เครื่องหัว
ไม่ปีมก็ติดเป็นอันนี้เลยนี่ไง
ถูก
โห
นี่ค่ะกรีดหลังแล้วก็เราไปอยู่ในตุ๊กตาแล้วก็วู้วู้
กันใครเข้าห้อง
ถูก ใครเข้ามาหลอกให้หมด แพงจัง
เพนกวินลีนุกปะ
เหมือนมาก
เพนกวินลีนุก
ต้องใส่ผ้าพันคออะไปรัก
เออ ขอขึ้นหน้าเพื่อนที่ทำให้เราหลอนกับลีนุกตรงนี้ปึ้ง
ปึ้ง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 
ปึ้ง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 
เอเลี่ยนมันเรียกชื่อมุกทอง
อุ้ย 299เอเลี่ยนมุกทอง เพราะกว่าจะลงมาจาก
จริง
UFO และอีเกียทำการจับ
ใช่ กลัวเขาจะดุบตัวเองออกมาได้
ใช่ แล้วอีเกียทำการจับมา
จะแบบจุ๊บโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยยาโอ้ยมุกทองช่วย
แล้วก็เสกให้กลายเป็นตุ๊กตา
มุกบอกว่า
ด้วยมุกทอง
ปุ้ง
ซื้อตัวแค่นี้ก็พอ
ไม่คือ
แต่ตัวแค่นี้ก็99นะ
แต่คือ
ไม่คือตอนนี้คิดว่าแบบ
99 เพราะอะไร99เพราะไอ้
แต่ว่าชอบหมาเนี่ย
ซื้อ
ใช
โอ้
่
เลยมันเหมาะกับโต้มาก
โห
อืมอุ๊ยอัญญาไอวาอัญญาไอวามีตุ๊กตาช้างแบบนี้
คือคิดถึงหมาที่บ้าน
อัญญาไควาคือใครอ่ะ
เรามีเงินนะซื้อจริง
บีมลูกบีมกวีอ่ะเออ
อ๋อ
เรามีเงินนะซื้อจริง
ชี้ชี้ให้ลูกหมุนอย่างนี้ตลอดเลย
ก็
แต่ว่ามันมีลูกหมา
ทั้งสี่คนอ่ะ
ว้าย detail ดีนะคะทำนม
โอ้โห
ทำนมด้วยเหรอ
นี่
ว้า
เขี่ยเล่นเลยฟิน ฮะหมาหรืออะไรนะ
นี่ไงซื้อลง
เหมือนคลื่นเลยอะ
มีงูค่ะ
เอาจริงนะนี่ไม่เล่น จริงๆนะ
ไม่เล่นหรอกอย่างนี้หรอชื่ออะไรคะ
ไม่มันเอามือใส่เข้าไปได้
เอามือใส่ได้ด้วยไม่เห็นนะเนี่ย
มันได
นี่ไงมั้นออกมาจากไข่จริงด้วย
เออก็บอกว่ามันออกมาจากไข่
จริงเหรอตัวมันเป็นไข่เหรอ
นี่ไง
ใช่มันเป็นไข
มันก็ออกมาจากไข่
่
เออว่ะ นี่
เบบี้เหรอ
ชงชิงชง
นี่จะเอาไปตัวหนึ่งโต้ช่วยดูหน่อยตัวไหนไม่มีตำหนิ
เออเนาะ
แต่ก่อนหน้านั้นช่วยดึงตัวนี้ออกให้หน่อย โอเค
ก็ไม่ค่อยมีนะ
ไม่ถึงตำหนิอะเหรอ
จุดดีอะ
<laughs>
ไม่ค่อยมีจุดดีอะไร วาย
แต่มันใส่มือได้อยู่ไหม นี่
ใส่ได้หรอ
นี่ไง
นี่ไง แค่นี้เอง
เราเดินอย่างเงี้ยชื่ออะไรคะ นี่คือเด็กปีหนึ่งเนาะ
เหนื่อยอ่ะ
ถูกเด็กปีหนึ่งถูก
ชาวเน็ตทำไมเมื่อกี้ถึงหันมาแล้วขำ ก็ปกติปะ
ก็ปกติ
ปกติอยู่แล้ว everyday look
ปกติอยู่แหละเริ่ม
โอ้
ทุกอย่างเขียวหมด หงไทยต้องเข้าละ
หงไทยหรือหงทองดี
หงทองเลยค่ะจับกอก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 เป้ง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 แล้ว
ไม่แล้วคือเขาบอกว่าคอแข็งอ่ะหูดับก็คอแข็งนะ มันจะเป็นอาการแบบ
นี่หรอ
ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าอาการคอแข็งนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นึกว่าแบบเป้ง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 อย่างเงี้ย คอทองเลย
คอแข็งคือคอมันจะขยับไม่ค่อยได้ปะ
อ๋อ
เหมือนแบบกล้ามเนื้อมันล็อกเหรอ
มันล็อกปะมันยึด
เออ
เอ็นมัน
อ่ะเก่งกว่าหมอนี่ยังไม่ได้เรียนนะนี่
ถูกไหมเนี่ยละออกกันค่ะไปยื่นใบ
ไม่เรียนละลาออกเลยขอใส่ข้อมูลที่ถูกต้องตรงนี้ปึ้ง
ปึ้งปูรีเสิร์ชนู่นนี่นั่น
ปึ้ง กลับกันเถอะโอ้ย ไฟฟ้าสถิต
เมื่อกี้ก็โดน
ไม่แล้วคือเมื่อกี้ได้ยินเสียงดังเปี้ยเลยอ่ะ โอ้ยไม่มีคอนเทนต์วิ่งแล้วอ่ะ
ลอยอ่ะ
น้อยอ่ะ อุ้ยไกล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 นั่นปะ ใช่ไหม
แต่ไม่รู้ว่าสายอะไรอ่ะ
แต่เป็นรถแอร์
ไม่หรอ
วิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ว
คือถ้ามันไม่ใช่133ก็คือจบนะ
ไม่เป็นไร1 3 2 1 1 3 2คนที่ไหนนี่
132 มาแล้ว
เร็วๆๆจังหวะนี้แหละ
ช่วยด้วย
เหมือนอะไร
ตุ๊กตาลมลุกมาก
โอ้
เหนื่อยแล้วอ่ะ
สภาพใช่สภาพ
คือถ้าวันนี้กล้วยทอดปิดอ่ะจะโกรธ
วายโกรธอุตส่าห์ไม่ซื้ออะไรจะมาซื้อกล้วยทอด
ใช่
โกรธ
มาเดินรอกล้วยทอดนะคะ
โกรธนะคะถ้าไม่เปิดอ่ะ
อย่าทำ เออ ขอดูหน่อยนะคะ
ไส้แตกแล้ว กิน
คือไส้มันแตกออกมาแล้วอะ
กลิ่นใบเตยคือทะลุออกมาแล้วนะ ตั้งแต่อยู่บนรถ
รถเมล์รถเมล์
หน่อยมากเลยอะ ไปบรรทัดทองบ้างแต่ขี้เกียจเราคิด
แต่บรรทัดทองอะต้องแบบเย็นๆ4 โมงเย็นบางร้านเพิ่งเปิดเลย
ต้องไปก่อนปะ
เราไปเท่าไหร่อ่ะเที่ยง
ไปทำอะไรไปช่วยเขาเปิดร้านก็ไม่ได้เพราะเขายังไม่เปิดบ้านเลย
ไปรอโต้เต้นโคเวอร์ไปนั่ง เดี๋ยวนี้จะไปนั่งหาคลิป
ขอบคุณครับ
แต่ถ้าไปเมกาจะใส่ตังค์เยอะกว่านั้นนะคะไม่ได้เสียไหนบอกว่าไม่ไปเมกาวันนี้
ไปไหน ได้ยินเสียงตะโกนเห็นไหมทุกคนได้ยินนะคะ
ไปไหนกันเนี่ยไปไหนกันเนี่ย
ก็จะไปตรง CJ Mall แล้วก็ไปมชกันหนึ่งค่ะกินข้าว
อ่า
ติดแก้มกี่โมง
แต่ไม่ไปเมกา
จะรอวันที่เชอรี่ไปเมกา
แต่ว่าสั่งแก๊ป90 บาท
เดินเล่นกี่โมง500ครับ
มีได้ยัง
เดินเล่นกี่โมงนะ
เดินขำๆขำกี่โมง
ไม่ได้เลย
Vlog one day
ก็พยายามเรียบแบบ ให้มันอยู่ ASMR แต่ติดคอแล้ว
ไม่มีมันไม่มีแบบเลอะหน้าแบบ
ใช่อย่าไปตื้อ
เอาน้ำลงได้ไหมไว้นี่ เอาน้ำลงไว้ตรงนี้
ไม่ใช่ตัวคนมานี่เอาน้ำมานี่
เห็นหน้านี่อ่ะ
แบบถามว่าแบบอุ้ยเพื่อนอยู่คณะเภสัชรู้จักไหมอย่างเงี้ย
เอาแหละ
วายมา unbox กันค่ะ
พูดตรงนะ สงครามโลก
คือเหมือนคนถืออะค่ะของเขาลงมาสองครั้งเกียบเหยียบกับระเบิด
ตอนแล้วมันหน้าตาดูดีมาก
ไส้มันออกหมดแล้วปะ
เราขี้อ่ะไหมล่ะ
มันธนา ใช้มือไหม ว่าแต่กลิ่นหอมมาก
ใช่มันเตยหอมมาก
โอ้
ของเขา
ก็เข้าเหอะ
แล้วห้ามเหมือน บัวลอยงาดำเลย
ในราคา
70
ทำไมเราถึงไม่กินบัวลอย
เนี่ยอยากให้เพื่อนๆลองเป็นเพื่อนนี่
อืม
ต้องลองทุกคนนี่จะให้เพื่อนลองทุกคนอิ่มก็ต้อง
ช้อนไหม
ถั่วงอก ทำพิษเหล็กดัดฟัน
มันอร่อยนะ
มันอร่อยใช่แต่ถ้ามันไม่เละอย่างเงี้ย
เขาทำงาดำหอมมากอะ
ใช่ ก็ต้องลองนะนี่จะให้เพื่อนลองทุกคนบังคับ
คือฉันเชื่อแล้วว่าทำไมเขาถึงเอาให้อยู่ในตู้เย็น
เขาบอกนะไง ถ้าไม่อยู่ตู้เย็นภายใน3 ชั่วโมงมันจะแฟบลง
<laughs> ไม่ใช่แค่แฟบ
มันผสม
ผสม รวมร่าง
ไม่จะบอกว่าก่อนที่มันจะอันเท่านี้มันเคยอันฟูเต็มนี่มาก่อนนะคะ ลืมไป
หล่อมากผู้ชายเสื้อแดงเกงขาวถือล่มเดินตรงไปไหนไม่รู้ว้ายว้ายเขามองมาค่ะไม่ได้มองเราค่ะเขามองคนอื่นจ้าขอบคุณถือเคสสำหรับเคสสีเหลืองว้าวว้าวขายาวมาก
แล้วกัน
เรื่อยๆเพราะว่าเราติดแกม ไม่เราดูชิ้น
เหมือนอยู่ในกระทะทอดแล้วมา5 รอบ
อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงก็ได้นะ
ซื้อกล้วยกี่บาทมุก
30
30
อ๋อไม่อัน
เพราะนั้น10 บาท
กัมพูชา 10 บาท
ไม่ได้ชิ้นนี้อร่อยที่สุดนะ อร่อยกว่ากล้วยยักษ์อะ
อึ่งไข่ค่ะทุกคน
เม็ดงา
แป้งนุ่มมากนะ
ใช่ เกือบจะละลายในปาก
คืนเลยเหรอ
เคี้ยวหน่อย
บางร้าน
แต่ไม่ค่อยชอบอ่ะ
ไม่ชอบงาเหรอ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เขาไม่ค่อยชอบคนที่คนส่งเข้ามาน่ะ
ตีกันแล้วค่ะเรื่องที่หนึ่ง
มีอะไรจะแก้ตัวไหม
ไม่มีค่ะพี่ดิง
พกตู้เย็นไป มันก็ไปรถเพื่อนนั่นแหละโดนแอร์มันไม่ร้อนแม่โดนแอร์อะ
ถ้าคุณ
ถ้าถือถ้าไปรถแอร์เหมือนเดิมใช่ปะแต่ว่าถือแบบนี้ก็คว่ำนะคะ คว่ำนะคะ
ความผิดใคร
ความผิดเตย
ความผิดของคนส่งอะแหละ
โอ้
ไม่
คุณนั่นแหละครับ
นี่ไม่ผิด
ใครถือ
นี่ไม่เคยผิด
ใครถือ
เตยเตยเป็นคนถือ
ใครถืออะเป็นพยานได้ไหมว่าใครถือ
เตย
หมูกรอบอร่อยมาก
เรามีฟุต
เรามีกันแค่นี้ เรามีกันแค่นี้
เรามีหลักฐานนะ
เรามีกันแค่นี้
เรามีฟุตขออนุญาตขึ้นหลักฐานตรงนี้
เตยผิด
บุ๊กผิด
โต้ โต้จะเลือกเชื่อใครโต้กับปิม
บุคคลที่สาม
เชื่อหมูกรอบ
อ่า
เพราะในฐานะที่หมูกรอบมีมอมาชื่อเหมือนนี่เท่ากับว่าเชื่อมุก
อืม คุณคิดว่าเหตุผลนี้สามารถ support กันได้อย่างไรจงยกตัวอย่างประกอบเหตุผลนี้ เพราะคน
เตยเป็นผู้ชายเตยต้องยอมผู้หญิง แค่นั้นเลยไม่เห็นผลอะไรเลย
ใช
คนที่เขาสามารถยอมได้มีแค่สองคน
ใช่ถูกไหม่ ใคร
แม่กับเมีย
ใครคือเมียคุณ คุณยังไม่มีเมียไง
ก็ใจไง
มุกทองจะไม่เชื่อมโยงเหตุผลนี้มุกทองจะเชื่อมโยงว่าเต้ยเคยบอกว่ามุกทองเนี่ยรอบขา24ซึ่ง
กล่าวคำว่าเมีย
ยาว
มุกทองโกรธมากดังนั้นความผิดนี้มุกทองจะยกโบยให้เต้ยเพราะว่าเต้ยเคยว่านี่ว่ารอบขา24แต่นี่บอ
ยอมนะ ยาว
คือ
กว่ารอบเอว24
คือ
การนะคะเกี่ยวกับแบบว่ามันว่านี่ว่า
ผมขอค้านครับ คุณมุกกำลังไปเรื่องอื่น
มันไม่ใช่เรื่องอื่นค่ะมัน
ไงคะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคุณสองคนค่ะว้ายสมองไหล
ไว้ รับไม่ได้ค่ะ
มันมีแฟนแล้ว
โอเคฝั่งคุณเต้ยคุณจะมีอะไรแบบ ขอโทษคุณมุกไหมที่ไปกล่าวหาเขาว่าจริงๆรอบขาเขาเป็น24แต่จริงๆไม่ใช่จริงๆเป็นรอบเอว
ผมไปขอโทษ มันคือรอบเอว
ผมพูด24จริงครับแต่ว่า24เนี่ยหน่วยอะไรต้องบอกก่อน
อ่าไม่ได้ระบุหน่วยอาจจะเป็นกิโลเมตร หรือ มิลลิเมตรก็ได้หรือจะเป็นในส่วนของไมโครเมตร
ไม่มันเป็นแบบ เอาจริงๆป่ะ ไมโครเมตรค่ะ
อ๋อคือรอบขา24ไมโครเมตร
ใช่ไมโคร
อ๋อปกติก็คือตัดชุดด้วยคือเขาใช้สายวัดตัวแต่นี้คือใช้ เวอร์เนีย
ใช่ค่ะคาลิเปอร์เวอร์เนียวัด
อ๋อ
หมุนให้มันได้24
สรุปไม่ได้นะว่าใครผิดอ่ะ
ก็เต้ยผิดไงเพราะเต้ยว่านี่ขา24แต่จริงๆเราเอว
แต่เหตุผลเนี่ยมันเป็นเรื่องในอดีตเราต้องพูดกันในส่วนของปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ไม่แต่เมื่อวานนี้อดีตเหมือนกันแต่ว่ามันเร็วกว่าก็คือเมื่อวานนี้เต้ยมันมีถังขยะอยู่บนรถแก้มใช่ไหมคะและเต้ยก็บอกว่าให้นี่อ่ะทิ้งตัวลงไปในถังขยะเลย คือเต้ยว่านี่
ทำไมต้องทิ้งตัวมุกทองลงไปในถังขยะ
แต่รู้ค่ะ
ผมหมั่นไส้ส่วนตัวครับไอ้คนมีแฟน
ว้า
อะไรอย่างเล็กมาก
ไม่เห็นไร
เว้ยแสดงว่าถ้าคุณมุกทองลงไปในถังขยะได้แสดงว่าคุณเต้ยบอกว่าคุณมุกทองตัวเล็กคุณมุกทองจะโกรธทำไม
ก็โกรธอยู่ดีเพราะว่าความหมายแฝงของมันคือว่าดิฉันไม่ขยะ
ไม่ขยะไม่จำเป็นต้องลงในถังขยะขยะอยู่บนนี้ก็ได้
ขยะอยู่บนโต๊ะก็ยังเป็นขยะ
ในเมื่อคุณเต้ยบอกว่าคุณเป็นขยะคุณจะเป็นขยะประเภทไหนเพราะอะไรจงยกตัวอย่างมาประกอบด้วยค่ะ
จะเป็นขยะติดเชื้อค่ะเพราะว่าจะไปป้ายยาเต้ยค่ะ
แล้วคุณจะจัดการกับขยะติดเชื้อยังไงคะ
ลงถังขยะติดเชื้อสิครับ แล้วก็ส่งไปหานักวิทยาศาสตร์
คุณผู้ชมคิดว่าขยะทั้งสอง
เดี๋ยว
ถูกไปเลยกรรมการไม่เข้าข้างใครเลย
ช้าก่อนท่านจมพิษ
คุณจะบ้า
จะลงไปในถังขยะประเภทไหน คอมเมนต์
คอมเมนต์
มาใต้คลิปนี้
ว่าถ้ามีงาติดฟันนี่ฝากเซ็นเซอร์ฟันนะคะสรุปข่าว
ไม่แต่นี้วาดรูปเก่งนะ
คนตาแก
คนตา
ไม่อยากให้ดูผลงานเจ้าของช่องนิดนึงนี่คือผล
แค่ปิมอ่ะ
ดีละดีละ
งานการวาดภาพ
สวยมาก
ของเจ้าของช่องนี่ค่ะ Photoshop ก็มี
เกินอ๋อ ใช่เป็นแคนวาทุกคน
Canva ค่ะ
แคนวาเข้าได้
วายเขาวิ่ง โอ้โห
สวย
คนไทยมากเมื่อกี้ได้นะ
คืออยาก คืออยากรู้ว่าแบบคนฟิลิปปินส์เนี่ยทำไมอะเขาแบบเวลาเขาคุยกันแล้วเขาบอกว่าแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยอุ้ยเขาเออเขาหันไหมอะอยากรู้ว่าหรือว่าเป็นแค่คนไทยวะ
อ่ะ เขาหันปะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่คิดว่าแค่คนไทยนะ
แค่เราว่ามึงอย่างเงี้ยรู้ไหมคือจะหันแหละ
จะหันอีกแล้ว
มันจะหัน
คือคอแบบไปอย่างนี้แล้วนะ
คือจะหันแหละแค่แบบแค่ตาแบบอยู่ๆหนูแล้วมึงอย่างเงี้ยหันมาเลย
แล้วก็ปึ้งเลย
ฝากปิดคลิปจริงๆละ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องอะไรนะ
I Thank you and you.
I'mdomethankyouandyou ด้วยนะคะทุกคน
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
ฮะ
รอนที่อยู่เลยค่ะคนที่เอารัมไหม Next station.
มันชนะสวย
แล้วจะทำเสียงกันทำไม ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 5:46 นาทีนะคะ เราจะไปที่หน้าซอยมัณฑนากันนะคะ ทุกคนเพื่อไปซื้อแขนเด็กค่ะตึงเป็นแขนเลย ตอนนี้เราก็ถึงหน้าซอยแล้วนะคะทุกคน ซึ่งอะไร ซึ่งอะไร คือง่วงนอนเอางี้นะ ขอบคุณค่ะ เปิดเลยค่ะ ว้าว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  นี่นะคะอุ้ยหน้ามอมมากเลยอ่ะ คือหน้ามอมเกินคุณพี่ ตูม
นี่คือสาเหตุว่าทำไมถึงเรียกว่าแขนเด็กเพราะอันมันใหญ่มาก มันดันเหลือคือ25 อันนะคะ
โอ้
ไว้พี่จำนะคะหน้าคนนี้พี่จำไว้นะคะ พี่จำไว้
ไม่หนูพูดเลย
ถ้าเขาไม่พี่บอกว่าโอเคที่แปลว่าเตรียมอุ้ยฝนตกค่ะว้ายฝนตก
ตอนนี้นะคะ เราเกิดประสบภัยกับฝน ทำไมฉันพูดคำนี้ทำไมเสียงอย่างนี้
โอ๊ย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 ไม่เล่นไม่เล่นโอ๊ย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 
กูลื่นนะสิเว้ย
เป็น
อย่างเดียวนะคะ
น่องหนึ่งอันครับ เป็นเท่าไหร่ครับ
40ค่ะ